สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด ปี หกสี่ มาฝากค่ะ มาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเลข ของแอดนั่นค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ เลขอ่าสองตัวล่างสี่หางค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเขา เก้าสองเนาะจ้างวดนี้เอามาฝากมาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ แนวทาง ล่างไปกลับ ซื้อบ่กลับตับแตกเด้อพี่น้องเด้อซื้อแล้วกลับนำค่ะสี่หาง อ่าแปดสามแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดแปดกลับแค่สามหางเองค่ะพี่น้องค่ะแปดสามสามแปดแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดแล้วก็แปดแปด พี่น้องสิกลับก็ได้เด้อค่ะแปดแปด แปดแปดก็กลับเป็นศูนย์ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะหรือสามสาม เพิ่นว่าแปด กับสามตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะเพื่อนๆอาจสิรอ ของแอดนั่น กันหลายค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเข้ามันเดินดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ ฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของเอ่อ แอดอนุอนุชาบอก งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะสองเก้างวดนี้หนึ่งสามกับหนึ่งแปด ถ่ายถ่ายคลิปเป็นของอายแม่ทำเนียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะแม่ทำเนียนนี่ก็แม่นอยู่เด้อค่ะแอดอนุชานี่ก็ เดินดีค่ะพี่น้องค่ะ คัดสรรเลขเด็ดๆเล็ดแม่นๆมาฝากเพื่อนๆฝากพี่ๆน้องๆคือเก่าคือเดิมหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อจ้าพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ แม่ทำเนียนจ้ะพี่น้องจ้า